ไปนะครับ กินมีแห้งมีเหลืองแซ่บๆ จริงไงจริงไง หมดเด้อไม่เอาบางโปน ร้านเก่าร้านเดิม แซ่บ เอ็ม จริงไงจริงไง มีแห้ง มาดูเดี๋ยว
โอ้ยปลาตัวโห เตี้ยว
เที่ยวแบบมีแห้งครับ มา
เอาเกาเหลา 50 เอา ส้มตำก็อยากกิน เดี๋ยวก็อยากกิน
เออกินไป
เนี่ย
เอา เอาเส้นเล็กน้ำใสหมู ผักเปื่อยๆเลย หนึ่งพอแล้ว
อร่อยแอมเห็นไหม
ไลฟ์สดเหรอ
แม่นแล้ว
ไปในไหนเหรอในเฟซ
ใน YouTube
อ๋อ YouTube
เออจ้อ จับนานแล้ว สาวน้อยครับสาวน้อยมากินด้วย
เอา เอาน้ำแข็ง
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมหนึ่งท่านด้วยกัน
นั่งไหนอ่ะนั่งนี่ ฟังไม่ถึง
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
นะครับ
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ครับผม Dhamma Series ครับ
โอ้ย อย่างเงี้ยเอาสายชาร์จมาดีกว่า ไอ้เหี้ย
ชาร์จอะไร พวกคุณสองคนชาร์จกันเต็มแล้วเนี่ย
โอ๊ย แบตจะหมด นอนไปอ่ะ
ร้องไห้ แบตกูแบต 11 เนี่ย
เฮ้
ย เปลี่ยนแค่แล้วเหรอ กูเนี่ยแบต 7 เนี่ย เจไมหลอกลวงมากที่ว่ามีหมด
ปวดเอวมาก
มาแล้ว เต้น มา สี่คน แบต
อะไรมึงเนี่ย
แบตโทรศัพท์เขามันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ เสื่อม แบตมันเสื่อม
ฮะ
เล่นเมื่อคืน
ฮะ
เมื่อคืนชาร์จอยู่ดีมันก็ปิดเครื่องเอง มันก็เปิดใหม่ เฮ้ย กูเล่าอะไร
อร่อย แซ่บ
เนี่ย สมมติมันสถานการณ์เนาะ
การไลฟ์สดวันนี้
กูอยู่ตรงนี้ ไอ้น้ำแข็งอยู่ตรงนี้
นานๆ
แล้วเขาหัน เขาพิธีเปิดเขาเสร็จแล้วใช่ไหม เขาหันหน้าไปฝั่งนู้น ทีไปมันอยู่สิ่งใหม่ๆ ใช่ไหม ทีนี้มันเดินเข้าดง มันเดินเข้าไป แล้วดงอยู่นี้ มันก็เดินเข้าดง มันก็วิ่ง
ครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ให้กำลังใจกันครับ
มันน่าจะนอนหลับ
กูก็งง ไอ้น้ำแข็งยืน
ขอบคุณมากๆ นะครับ
ถ้าไปไม่ทันอ่ะ เขาจะตัดออก
ขอบคุณ มาเด้อ นำกัน
โอ้ย กูชอบ
มันอะโทรมาตอนกูเรียนโทรเลยที่เสียงมันห้อง สายตาทุกคนจ้องมาที่กู
โทรมา
ไม่ กูไม่ ไม่ โทรหาไอ้ที่จาสายแล้วมันวิ่งอ่ะ
อาหารเย็น อาหารเย็น
ห้องไม่ได้
โอ๊ย กูเข้าเฟซทำไม
เหนื่อย
มึง กูจะไปเอาเงินโอนกับไผ่ ใช่ เอาเงินสดไปให้ เพราะว่ารู้ไหมจะเอาเงินโอนกับไผ่ทำอะไร เติมเกม สุดท้ายอีไผ่มัวแต่
ถามกู 50 เอง
ใช่
มึงบอกว่ามึงจะเอาเงินสด
ช่างมันเถอะ ไม่เติม เติมพรุ่งนี้ก็ได้ กูใช้เงินหมดแล้ว เอาไปเลยได้ มึง คนอื่นเขาเสียเกือบ 5,000 เลยนะ เสียเพชรนะ ไม่ใช่เสียตังค์ 4-5,000 ประมาณนั้นแหละ ก็เสียตังค์
เฮ้ย เดี๋ยวกูเอาสัก ไอ้นี่ไม่ได้สักทีใช่ไหม ไอ้ดึงย้ายใช่ไหม ใช่ คนเดียว
ใช่ ไอ้เนี่ย เชื่อไม่ได้ กูมี กูมี
เอาไป
เออ แท็กซี่ดิ เออ ไปแท็กซี่สิ
เออ สายกูอ่ะ แท็กซี่อ่ะ
เรื่อง
แต่มันต้องอยู่ใกล้ๆกันเนาะ
ไหน
เอ็งไม่ได้ซื้อหรือเปล่า ซื้อเลย
ครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมด้วยกันสองท่าน
เขาก็มีอุปกรณ์
กดไลค์หนึ่งท่าน
เนี่ย
กิน
เนี่ย
มีแห้ง
มันจะดึงได้
แบบอะ ไม่ ถ้าเป็นแบบ มันก็สามารถใช้สกินได้ ใช้นี่ดึงได้ แต่นี่มัน
ก็มีแรง
มึงเชื่อมกันปุ๊บ มึงจะวิ่งไปไหนก็ได้ แล้วมึงก็แค่ยิงรูไปเลย ง่ายกว่าเยอะ
หมดแล้ว เหลือแต่น้ำ
เปลี่ยนของเป็นร้านก่อนนะ เอ้ย นันยา ร้านใกล้นะ มาข้างเดียว ว่าจ้าแล้ว
แก้หิวครับ ปกติไม่ค่อยกินข้าวเย็นนะ
เป็นไงกางเกงกูสวยไหม
หิว
กางเกงกูสวยไหม
มากินหน่อย
ไม่สำคัญเอาไป
ถ้าไม่กินปวดหัว ก็เลยต้องกิน โอ้ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม
จะเป็นกินดี
ร้านเก่าร้านเดิม
สวยไหม
ก็ให้เปลี่ยนสกินไม่ได้เปลี่ยนตัวละคร
เออเนาะขอโทษ
อ่า
ไม่อยากเปลี่ยน skin เลยอะดูกัน
แอมแซ่บ
เออเปลี่ยนแค่เดียวค่ะเนาะ
เจ้าเก่าครับ
ในจาก
เจ๊มนคนสวยครับ
เฮ้ยแต่กูอยากให้ตัวละครที่มันมีอะไร
มีแค่นั้นเหรอ
ไม่ใช่มอส
มีแต่ก๋วยเตี๋ยว มีเหลืองนะครับ
มันอยู่ตรง
โอ้ รออะไรเพื่อนมิตรสหายบ่
มึงแต่กูอะดูทุกคนที่
อืม
สุ่มเอากูโจแล้วมึงเอากูเสีย3-4 พัน
โอ้ใครเอาจักรยานมา อิ่มแล้วครับ มีแห้ง มีแห้ง พัน ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมด้วย
จานตัวจานตัว
นู่น ตาตุงนังเอาจักรยานประเดอีกแล้ว ตานี่ โอ้เนาะ